เพราะนั้นกรณีผู้จัดการมรดกไม่แบ่งทรัพย์ภายในระยะเวลาที่กำหนดภายในระยะเวลาที่กำหนดเท่าไหร่1 ปี ใครบ้างที่เกิน1 ปี อาจารย์มีตัวอย่างค่ะ พี่น้อง9 คนพ่อแม่ไปจากโลกนี้ พี่ๆน้องๆให้พี่ชายคนโตผู้จัดการมรดกมีคำสั่งศาลให้ตั้งให้เป็นผู้จัดการมรดกแล้วต่อมาเขามาปรึกษาอาจารย์ผู้จัดการมรดกแล้วมาปรึกษาอาจารย์ บอกว่าศาลมีหนังสือมาบอกว่า หลานลูกของน้องสาวน้องสาวไปจากโลกนี้แล้วยังไม่ได้แบ่งเลยแต่ลูกชายเขาบรรลุนิติภาวะแล้วลูกชายไปร้องต่อศาลคัดค้านว่าลุงไม่ยอมแบ่งทรัพย์ ลักษณะเนี้ย ศาลก็มีคำสั่งมาถึงผู้จัดการมรดกที่เป็นลุงอะที่เป็นพี่ชายคนโตบอกให้แบ่งทรัพย์ไม่งั้นเขาจะเปลี่ยนผู้จัดการมรดกมาก็ต้องแบ่งทรัพย์ เขาบอกว่าเหตุผลอาจารย์ก็ถามว่าทำไมไม่แบ่งตั้ง9 ปีแล้วบอกมันทะเลาะกันไม่เลิกอันนั้นคือเหตุผลของเขามันทะเลาะกันไม่เลิกจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าผู้จัดการมรดกคนไหนนะคนที่ถามอาจารย์อยู่นะผู้จัดการมรดกคนไหนมีพฤติกรรมดังต่อไปนี้ ทายาทที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์ ร้องต่อศาลขอเปลี่ยนผู้จัดการมรดกได้ขอคัดค้านการทำงานของผู้จัดการมรดกได้ขอยกเลิกผู้จัดการมรดกได้ขอตั้งผู้จัดการมรดกใหม่ได้แต่ต้องให้ทนายดำเนินการ คนที่มาฟังอาจารย์นี่ได้ความรู้นะไปจัดการนะไม่งั้นทรัพย์ของคุณไปโดนผู้จัดการมรดกครอบงำอาจารย์มีตัวอย่างค่ะ คนนี้ปู่กับย่าไปจากโลกนี้แล้วมีลุงอยู่มีปู่กับย่านะมีลูก2 คนปู่กับย่ามีลูก2 คน ลูกคนที่2มี